ขึ้นขึ้นไหมครับพี่ชื่อเบอร์อะครับ
เบอร์ไหนครับ
เบอร์แม่มึงอะ
แม่เมื่อไอ้ อะไรมึง
เฮ้ยไอ้ตายตาสีฟูสีฟูลุมยิง
เฮ้ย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 แม่
มีใส่ใบมึงก็บวกดี
มึงก็มึงก็ไม่บวกว่ะครับกูขอพ่อมึงมาบวกเนี่ย
อันนี้ Discord นะครับคุณดู
ทำเป็นเมินนะมึงเดี๋ยวกูตบ
อ้าวไอ้เฮียนี่มึงทะลึ่งเฮียอะไรเดี๋ยวกูแบนเดชสัตว์มึงกิ้มพี่ชายมึงตบใคร
พี่มาลีสวัสดีครับพี่มาลีสวัสดีครับ
มันมีโค้ดรับของไหมอ่ะ
พี่มาลีสวัสดีครับ
สวัสดีน้อง
ฮัลโหลครับ ผมผมขอ เอ็ม หนึ่ง ฟรีได้ไหมครับ
พี่พี่มาลีครับผมขออะไรอย่างได้ไหมครับ
ขออะไรครับ
ขอตบหมวกกันน็อกบนหัวได้ไหมครับ
มึงมาตบดิมึงมาดิ ไอ้ดิกเป็ด
พี่มาลีครับอยากเข้าแคนนะครับ อยากเข้าแคนครับพี่มาลี
ไปเข้ากับพ่อมึงไปไปกันไปมา
มีแปดร้อยอ่ะพี่
เออก็ได้น้องมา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 
ผมผมมีพันหนึ่งมาเพื่อนนะมา
รอเลยรอเลยรออยู่
เอ้าลั่นแล้วผมเขียนว่าอะไรอะครับ
เลิฟมาลี
ได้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  แล้วผมผมต้องติดต่อทางไหนเนี่ย
นะครับกำลัง
อยากเข้าแล้วเนี่ยมีพันหนึ่งเนี่ย
ขึ้นขึ้นไหมครับพี่ชื่อเบอร์อะครับ
เบอร์ไหนครับ
เบอร์ขี่แม่มึงอะ
แม่เมื่อไอ้ไร ไอ้เหี้ย พ่อมึงตายไอ้เหี้ย หมาเย็ดแม่
เอาพี่จะหัวร้อนทำไมอ่ะ เฮียเฮียจะ
ดูไว้ก็ยิงกระบาลแม่งด้วยไอ้เหี้ย
ครับ ใจเย็นสิ
เฮียแล้วเฮียไม่มาบ่อยๆนี่เซิร์ฟมันก็ไม่มีคนเล่นเลยนะนี่
ใช่
แม่งได้วะเหี้ยการแต่งตัวแม่งได้ด้วยเหี้ย
ทำเป็นเมินนะ ตบไม่ขนมลวกปากเลยเฮีย
ไอพวกจนหลบไปหลบไปไกลเฮียกูเลย
พวกคนมี
เฮ้ยใครรู้บ้างมันมีรับของเหรอวะ
พวกเติมไม่ได้อีกแล้วเพื่อน
ไม่ไม่น่ามีมั้งเพราะว่าไม่มี
เนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ย
ฮัลโหลครับพี่พี่มาพี่ผมอยากเข้าจริงๆเนี่ยมี
เติมไม่ได้
ขอถามมาหน่อยพี่มาลีพี่ทำเฮียอะไรเป็นบ้างไหม
ไหนว่ามันเป็นเฮียของใครวะ
เอาเฮียของกู
พี่มาลีเมื่อกี้ผมขอโทษนะพี่ผม
ไปไปกระตีนไปไปกระตีนไปไอ้เย็ดแม่กูกูจำมึงได้แล้วไอ้สัตว์ตอนตั้งแต่ยังไม่รีเนี่ยไม่รีเซฟแบบตัวมึงตัวกากเลยไอ้เหี้ย ขับรถชนในตัวโง่เลย
เอาเฮียเลื้อนไปเปล่า
เหรอครับอยากเข้าแคนครับพี่
ไปเข้ากับแม่มึง
พันหนึ่งเนี่ยโอ้
พันห้าพร้อมลั่นครับ
เพื่อน เพื่อน
ครับ
ไม่มีอาวุธประชิดอ่ะ ไม่มีอาวุธประชิดอ่ะ ทำไงอ่ะ
พวกปากหลามอ่ะพวกอย่างเงี้ย
ไอ้ดุยเรียกอะไรดุยเติมไม่ได้ว่ะ
ฮัลโหลไอ้มารี
ไม่ล็อก login หรือยัง
login ไปหมดแล้วมันบอกว่าปรับปรุงที่อะไรไม่รู้นะ
อยู่นั่นแหละ
จะด่าพี่มาลีครับจะด่าพี่มาลี
เป็นยังไงเนี่ยขอดูหน่อย
คนแม่งไม่ลั่นเลยว่ะ
เนี่ย
เพื่อนครับ
มันขึ้นยังไงใน wallet อะ
พี่มาลีทำไมวะ
ใน wallet ใน wallet ขึ้นเหรอ
เพื่อนครับเพื่อนครับเพื่อนครับ
ด่าพี่มาลี
เพื่อนเฮียอะไรมีสมองไหมมึง
ใน ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เฮีย
เฮ้ยถ้าเขามาแล้วมึงจะด่าเขาอย่างนี้นะ
ถามจริง
อย่าด่าพี่มาลีเขา
อ๋อแล้วมัน
เหมือนไอ้คิงเป็นพ่อมันอ่ะตอนเนี้ย
เออให้เกียรติเขาหน่อยครับ
ไอ้ดุยมีปืนไหมน้อง
ไม่มีเลยพี่
เดี๋ยวไปเก็บจากพวกไก่นี่เอาก็ได้ปะ
ได้ได้ได้
รออีกสักครึ่งชั่วโมงก็ได้รอรอเผื่อเวลามันเฮียน
เหมือนมึงเก่งอ่ะเหมือนมึงเก่งอ่ะ
เหมือนมึงเก่งอะ
เหมือนมึงเก่งอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนมึงเก่งอ่ะ
ไม่เก่งหรอกครับแต่เย็ดหีแม่มึงเก่งไงควาย
กูก็เย็ดหีอีแหม่มเหมือนกันไอ้ควาย
เย็ดพ่อมึงนะถ้าเรื่องเดี๋ยวกูไปหาถึงบ้านล่องนี้ไอ้เหี้ย
นี่ก็มาดิสัตว์มึงก็กลัวไอ้เหี้ย
อีแม่หมอยงออีแม่หมอยงอ
ห้อยหลุดเลยควาย
ออกจากบ้านให้ได้ก่อนพี่โม้ที่หาย
มาดิกูอยู่ด่างขนพดมาเด้
ไปหาแม่มึงนะดังของทศไอ้ควายฮะไปหาโคตรพ่อมึงนะ
พี่มาลีจะด่าผมทำไม
ทำเหี้ย
ไม่ได้ด่ามึง
เป็นเอะอะเพื่อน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 เหี้ยอะไร
ด่าแม่
อยาก
นักหนาวะ
ยิงผีอีแมมอ่ะมีผีอีแมมหรือเปล่าวะ
เพื่อนคิงเพื่อนคิงเพื่อนคิงอยู่นั่นแหละ
เอ๊ะมันจะด่าพี่มาลีทำไมวะมึงจะด่าพี่มาลีทำไมวะ
อ่าหา
ฮัลโหล
หีแม่มึงอะ
พี่แหม่มกูดิเฮ้ยเป็นอะไรกันวะ
อีแมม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 
ไม่ไม่คนดูครับก็เพื่อนครับเพื่อนครับพูดเป็นอยู่สองคำ
อะไร
แล้วด่าหัวพ่อมึงไหมล่ะ
ขยันพูดจังวะเออเพื่อนครับเพื่อนครับอะไรของมึงนี่ลิ้น
เออเออจริงนะ
ไอ้เหี้ยแม่งพูดไม่หยุดเลยอยากจะออกสตรง stream จังเลยเหี้ย
เออสวยสวยสวย
เออไม่
เป็นดาราไง
เออจริงนะจริงนะ
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งไม่หยุดเลย
เออจริงนะ
ปึ๊บแล้วโอ้โหมาด่าเขา
เออจริงจริงจริงน้องจริงจริงน้อง
เออ
เออจริงน้อง
พวกนี้อยากเห็น
สวยสวยเด็ก
จริงน้องจริงน้องจริงจริงจริง
เอาเฟรมตลอด
จริงนะจริงนะน้องจริงนะน้องชายรักไป
เลยตัวหาแสงเลยนะเฮียแม่งมาด่าอีแหม่มอีแหม่มมันกล้าพูดได้ไงวะ
ตัวควายตัวควาย
พวกเด่นพวกเนี้ย
กล้าด่าอีแมม
ไม่อยากมีบทไง
เอ้ย เอฟ หนึ่งฟรีไป
มึงออกมาวะไอ้ดุยมึงเขารอเก็บเงินฟรีเลยนะ
ฮัลโหลตีด้วยครับเฮีย
ฮัลโหลครับ
พ่อมีเงินเท่าไหร่
มารีครับ
เลข เอ่อเลขเลขสองครับเลขสอง
เอาเอาปืนอะไรเอาปืนอะไรเดี๋ยวเสี่ยงให้
อาพีจี
เอาเอาครับเอา
เลขเลขอะไรนะพ่อ
มึง
เลขสองครับเลขสองตัวเดียวสอง
ขอนัดก่อนดิ
มาดิเดี๋ยวกูยิงปากให้น้ำหีแม่มึงอะ
แม่งตายอ่ะนัดเดียวแม่ง
ออกมากูยิงปากเลยแหละออกมาผมลั่นเลยเลย
ไม่มีอะไรเลยเจ็บตัวกับหัวใจเออโค้ชประวัติโค้ชโค้ชจำโค้ชประมาณได้หรอ
มามามาออกมาปุ๊บผมลั่นเลยไอ้พวกเหี้ยเนี่ยออกมาปุ๊บผมลั่นเลย
ต้องไปดูตรงไหนอะ
ไลฟ์พี่
ออกมากูลั่นเลยแหละ
ตามมาหาพ่อ
ชนหาแม่มึงในลุยอีทอง
เออชนพี่กูทำไมผมมาช่วยแล้วพี่
พี่ตีรอ ที เอส พี่ตีอยู่ ที เอสไหนอะ เพื่อนพี่ตีเขาอยู่ ที เอสไหน
เฮ้ยแป๊บนึงดีเล่นอยู่
นี่นี่คนดูคนดูบอกให้พี่ตีมา ที เอสนี้
ล่วงหัวสะโพกแล้ว มึงลองที่อะไรไอ้สัตว์มึงลองที่อะไร เอามาดิ
ลิงก์ Discord นะครับคนดู
ไม่รอรอสองนาทีเฮ้ยไอ้ดุยดุย กูโดนชาร์จ เอ็ม หนึ่งอยู่ไหนไม่รู้
ผมช่วยผมช่วย อยู่ในป่า
หางอกินหน่อยสัตว์ล่วง มาเดไอ้เฮียมึงจะเอาปะ
เก่งเก่งแต่หน้าเซฟนี่หว่า
เป็นเฮียอะไรควาย ชนหาแม่มึงนะครับไอ้ควาย ออกมาดิ
พี่เดี๋ยวผมชนให้
เฮ้ยมึงจะชนหาพ่อมึงเหรอไอ้ควายเอ้ยไอ้เฮียมารยาทไม่มีหรอไอ้หน้าไอ้หน้าไอ้เฮีย มารยาทไม่มีลุยกะลี
อันนี้ใครครับเนี่ย
ไอ้เฮีย
เฮียเอาได้ไกล
User was moved out of your channel.
มึงชนหาแม่มึงเหรอนี่ไงสดิ้งเฮียเดี๋ยวมึงเอาไหมไอ้สัตว์
User was moved to
มึงเอาไหม
เอ้ย
พี่ตีสวัสดีครับพี่มาดิพี่
ครับ
เล่นหน้าโซนอยู่น่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณคิงสวัสดีครับ
มาดิพี่มาดิมา
เออมามา
มามาวันนี้แคมป์แคมป์แคมป์พี่วันนี้แคมป์ไอ้ไอ้ดุยมาเทสดิดุย
กูควยกูแต่งตัว
ผมเล่นอยู่นะเซฟอะ
ไหนเหี้ยกูไม่มีปืนสักกระบอก
เมืองมันมารีอะไรตีสองอะเพื่อนวันเนี้ย
ไม่มันรีตีสองเก้าโมง
เนี่ยหน้าเซฟเนี่ยผมอยู่หน้าเซฟอะพี่ตีมาเด็
เออเออเออกูกำลังเข้ากูกำลัง
แม่งเติมไม่ได้ตอนแรกผมจะเติมทำอาวุธให้น้องเนี่ยอาวุธ tier สามเนี่ยแม่ง tier สามยิงมันมันจริงพี่มันกว่ารอบที่แล้วเยอะเลย dmh ทูตโทสจุยซี่ใครวะเนี่ยโต๊ะจุยซี่เนี่ย มาดิมาดิไอ้โต๊ะจุยซี่ อุ้ยหัวสะโพกที่นั่นเกือบแล้ว ร้องกำลังไงเดี๋ยวไอ้เหี้ย
กูอยากโดนพวกแคนใหญ่โถมว่ะไอ้เหี้ยเอาสไนอย่างเงี้ยโถมเอาสไนอย่างเงี้ย พวกโบ๊ทนำทัพโบ๊ทเอทีเก้านำทัพลงเขา สามจี มา
เฮ้ยเฮ้ยตอนแรกกูโดนจะโดนลูดไอ้ เฮ้ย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 เขาเขาแทนก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ยดุยมึงทำอะไรของมึงวะ
ตายแล้ว
เก็บตะดุยเก็บ
สไนก็เกือบแตกไอ้เหี้ย
เก็บมาตาย
โอ้ยโดนลูดไอ้เหี้ย
ตะดุยเก็บปืน
กำลังจะเก่งเลยไอ้เหี้ย
เก็บปืนนี่ดิ
นี่ไงสะดุดเล่มสะดุดเล่มล่วงล่วงล่วงไอ้ตัวนี้ล่วงยิก
ต้องมาเกิดที่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตะดุยเก็บ
เอ้ยไดมอนด์เฮดไว้ฝั่งไดมอนด์เฮดเยอะมากไดมอนด์เฮดเยอะมาก
เลขอะไรเลขอะไรมานี่เข้าเข้า safe มาก่อน
ไดมอนด์เฮดเยอะมากไอ้เหี้ยมันจะมาเอาสไนกู
เฮียเข้า safe ก่อนเอาปืนให้ตะดุย
ไอ้เหี้ยสว่าง
ปั๊มกอดด้วยดิไอ้ดุยดุยไม่มีก่อ
นี่นี่ผมเอาให้มานี่ตะดุย
เปลี่ยน safe ยังไงวะเนี่ย
ตะดุยเลขอะไร
เว้ยสไนเกือบล่วงไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยมึงมึงออกจากโซนดิไอ้เหี้ยกูอยากได้ เอ็ม หนึ่งฟรีว่ะ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่อยู่อยู่
ออกมาเลย
ตอนไหน
เฮ้ยข้างนอกข้างนอกข้างนอกนี่ไงหน้า safe เนี่ยพี่เลิฟ
หน้า safe ที่ไหนกระดาษเลทรายหรือที่ไหน
ทรายทรายโอ้ยได้เงินได้เงินได้เงินกระลาดทะเลทราย
นัดต่อยเปล่านัดต่อยเปล่าเหี้ย
ชนหาแม่มึงเหรอให้ไอ้หน้าเหี้ยเดี๋ยวกูยิงปากแม่งเหรอไอ้สัตว์
นัดต่อยเปล่าไอ้สัตว์
อ่านัดต่อยคืออะไรวะเนี่ย
นัดต่อยเปล่านัดต่อยเปล่านัดต่อยเปล่า
ล่วงมาดิไอ้สัตว์
พ่อเปล่านัดต่อยเปล่าไอ้เหี้ย
มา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 
ตัวไอ้เหี้ยนัดต่อยไม่กล้า
พี่ตาผม
ตะดุยอยู่ที่นี่ก่อน
นัดต่อยไม่กล้าตัวกูอยากโดนต่อยข้างนอก
ครับผมอยากเข้าแคนครับพร้อมลั่น
แล้วมึงจะชนทำไมเอ้ยดุยบาบาที่ดุยดุยดุย
เนี่ยอยากพร้อมลั่นเนี่ยเอาพูดจริงๆนะเนี่ย
ลั่นมาดิอยากหลักลั่นลั่นมาก่อนจะได้เชื่อใจกัน
แล้วเข้าแคนไงอ่ะเราพี่เข้าแคนก่อนดิ
เข้าแคนไอ้ไอ้ผมไม่ได้เป็นหัวแคนเข้าตี้ก่อนก็ได้พี่ชาย
เอาตี้มาเลย
พี่ดีเลย
ไอดีสี่ห้า
โอ้โหพวกมันลอยช้อนเราเต็มเลยเลย
โว้ยสไนมีแตกอ่ะ
โอ้โหนู่นนะข้างๆมี
เล่นหน้า safe ก่อนแล้วกัน
มึงยิงมึงยิงตัวที่ถือปืนยิงมึงหน่อยดิกูจะไปเก็บเอง
ล่วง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 สามล่วงล่วงตาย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 พี่
ไหนวะแม่งตี้เราอยู่ไหนวะไม่มีบอกใน map ด้วย
ตายตายอีกนึง
หน้า safe ไงที่เราเล่นกันเนี่ย
อ๋อนี่ไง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 กูไม่มีปืนนะ
ก็เก็บตามศพเอาเก็บตามศพเอาผมเล่นหน้า safe ให้ผมเล่นหน้า safe ให้แบบมี เอ็น หนึ่ง
ผมเอาขวานไปสับหัวหน่อย
ข่วยเอ้ยข่วย
ถ้ามันลุมยิงผมแป๊บเดียวผมตายนะมันยิงลุมผมแป๊บเดียวผมตายนะ
แล้วมันไม่มีใครออกมาเลยมึงดูดิ
มีเดี๋ยวมันงอกมา
ทางขวาทางขวามีปืน
เนี่ย
นี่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 มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ผีเฮียเนี่ย
ข่วยเอ้ยไอ้ตามมึงตายแน่กูบอกเลย
ไม่ตายพี่ไม่ตาย
ไอ้เชี่ยมดูมันจอดบนรถดิอยู่รถเต็มแต่ไม่กล้าออก
ก็มันไม่กล้าออกมันกลัวผวาผมก็ผวาเหมือนกันผมก็ไม่กล้าออกโอ้ถ้าเราออกมัน
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วอีนี่อีนี่อีนี่นี่โดนแม่นขอแม่นขอแม่นขอแม่น
ไม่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 มันยิงในไม่ได้พี่มันออกใหม่ให้มันออกใหม่ก่อน
แอนตี้ไบโอติกสวย
ล่วงล่วงล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งหลุยหลุยตามมาล่วง ตายตายตาย
ยิงนี่มันยิงนี่
ตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
มันไม่มีของว่ะไอของมันไม่มีของเว้ย
ไม่มีพวกนี้ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ฟาร์มกัน อุ้ยไอ้เหี้ยตีหนึ่งเยอะพี่ดูดิ ไอ้เหี้ยมันรอนะน่ะผมบอกให้ ผ่านมาทำไมมีแตกอ่ะ เขาเรียกว่าอดิ้งเฮียนเลยแหละโอ้โห
สไนก็บอกเขาเลย
ไม่รู้อะแต่แพงอ่ะ
โอ้ยเอ้ย
ไปขอซื้อคืนได้เลยอ่ะ ก็ยิงมันไม่ตก
ไอ้สไนยิงไม่โดนนะ
มันมีปืนพกกำลังออก
เฮ้ยออกมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อยมันต่อยมันไม่ยังเหนียวเข้าไปหา อย่าด่าอย่าด่าอย่าด่าแม่
ไปรั่วจัดเลยเว้ย
เอามันไหมนะพี่เอามันไหม
อีแมมอีแมม
อันนี้ใครไอ้ดุยเหรอไอ้นี่ใครอ่ะ
พี่ขึ้นรถดิ
ไม่เอาเดี๋ยวสนกูตก
สิบบาทครับหายิง
ฮะ
มีใครรับไหม
เหี้ยตูดพ่อมึงไงสัตว์นี่
ล่วงล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งพี่ล่วงหนึ่ง
เฮ้ยพี่อย่าด่าแม่พี่เขาดิ
เฮ้ยนี่นี่ไอ้ปืนพกเนี่ยปืนพกเนี่ย
ต่อยไม่ได้วะมันเป็นอะไรอ่ะเฮ้ย
ล่วง
อีฟก่อนอีฟก่อนอีฟก่อนครับต่อยไม่ได้ครับ
อุ้ยทำไมอุ้ยทำไมมันอึดจังวะ
อีฟก่อนพี่พี่
คุยอะไรสัตว์มาดิ
เฮ้ยอีฟก่อน
อะไรมึง
เฮ้ยไอ้ตายตายเสียบูเสียบูลุมยิง
เฮ้ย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 แม่
เออเยตี
เออเออ
โดนดิเฮียโดน
อย่าอุ้ย
มึงออกดิ
ไอ้ดุยโดนเลย
ไอ้ดุยยังตายเลย
หนึ่งฟรีมึงออกดิ
เออครับ
ไปไม่กล้าเลย
ผมจะเข้าแคนเนี่ย
ปืนตะดุยตก
วันหนึ่ง
ไอ้ดุยปืนมึงตกไอ้ดุย
โอ้ยฮัลโหลเฮียมาลีเฮียโง่ไอ้กา
ไปโคตร
กากจัดกากจัดไอ้เฮียป๊อตป๊อตไอ้เฮียป๊อต
ก้าวเนี่ย
โอ้วิ่งวิ่งวิ่งหนี
ครับ
โอ้ยกากจัดกากจัด
พี่ตีบอกว่าไปอ่ะเอา เอ็ม เค หนึ่งไปเล่นไหมผมกลัวสไนตกว่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เหี้ยพวกมีปืนมาเต็มแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้แก๊งชมพูอีกแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เก๊งชมพูต้องเจอเราเว้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยกูมีปืน
แคมป์ไหม
กูมีปืนนะไอ้สัตว์โดนกู
เดี๋ยวมันอยากมีปืนที่หลัง
เออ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 
เอ็มหนึ่ง
มาดิอีแมม
กูอยากเอาแม่งว่ะ
มึงเอาดิมึงเอาดิมึงแฉลบมึงเล่นได้นะเว้ย
มันแฉลบไม่ได้มีพวกสิงหาราสัตว์อยู่เนี่ย
ไอ้แมมหนีแมมหนีเอ้ย
ออกไปตายอ่ะเอาอย่าอย่าออกนะดูพวกมันลุมก็สามก็บอก
แรงนะพวกนี้นี่เป็นนะเอาเดี๋ยว
มึงหามึงต้องหาเหลี่ยมได้เว้ยมึงมึงต้องหาเหลี่ยมไม่ได้เว้ย
วิชาใดมันก็บวกดี
มึงก็มึงก็เบี้ยบวกว่ะครับกูขอพ่อมึงมาบวกเนี่ย
มันไม่มีเซตฟรีเล่น
เจ้าก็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 
เสียงตะเปียกนี่
เจ้าก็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 ออก
แมมกลัวจัดเฮียแมมกลัวจัด
กลัวไอ้สัตว์กลัวแม่งนี้แม่งนี้
เฮ้ยแม่แม่เฮ้ยเฮ้ย
ไหนมึงวิ่งไปไหนเหรอเฮ้ยมึงวิ่งไปไหนจะตาย
เฮ้ยเฮียแม่งเอ้ยเกือบ
ร้องนี่แมมร้องเลยแมมกรีดร้องเลย
อ่า
เฮ้ยผมเกือบ
เปลี่ยนเป็นปืนกลดีกว่าเสียดายทนายอ่ะ
เฮ้ยเอาเปล่าเฮ้ยเอาเปล่าเฮ้ยเฮ้ยกล้าเปล่าเฮ้ย
ต้องทำอะไรให้ได้
มาเด็มึงมาเดสัตว์
ฮัลโหลอีแม่มึงก็ไปตายไกลๆหน่อยดีโอ้
น้องน้องน้องไปที่บ้านได้ไปที่บ้านได้
ปล่อยไอ้เปียตัวโง่เลยเปียตัวโง่เลย
ตัวโง่เหี้ยอะไรมึงอะโง่อีแม่ม
มันคุยเลยไอ้สัตว์มึงยังกากอยู่เลยอย่ามึงเล่นกูไหม
หนีเลยเนี่ย
เอาไหม
ตัวหนีเลยเนี่ยตัวหนีเลยเนี่ยเฮ้ย
มึงมาบอกกูบอกแคนชมพูอะ
มาเดมาเดกากแคนมึงอากาศเจอแคนแดงกูเดี๋ยวไหมล่ะ
กระจอกจัดกระจอก
แล้วมึงจะชนหาพ่อมึงนะ
เจ็บเจ็บไหมเจ็บไหม
อะไรวะไอ้คุย
แล้วอย่าทะเลาะเลยทะเลาะกันเลย
เหี้ยอะไร
ตัวหนีเลยตัวหนีเลยหนีไปไหนหนีไปไหน
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟก็โง่
อีแมมอีแมมเจ็บเจ็บไหม
ปิดหูก่อนไอ้เหี้ยรำคาญตัวกากเลยเหี้ยสีชมพูตัวโง่เลยสามคนแต่เล่นโง่กูไม่ลงเมื่อกี้กูเกือบแตกไอ้เหี้ยมาพี่ตีมามาเอาของดิพี่พี่ตี
อะไร
มาครับของดี
ครับพี่ไม่มีของครับไอ้เฮียกูไปลงมาหมดแล้วกูไปโดนพวกสไนป์กูฆ่าชิบหายไววอดหมด
พี่มีของครับ tier หนึ่งไหม
ไม่มี
มันเติมไม่ได้เนี่ย
เออมันเติมไม่ได้หรอ
เออมันเติมพันหนึ่ง
ต้นน้ำหูควายพ่อมึงอะไหนวะ
ผมจะขับจะขับอาวุธ tier สามเนี่ยไปยิงปากกับมันเนี่ยไม่งั้นก็ tier สองนะ
เออ tier สองก็พอ tier สองเป็นอะไรบ้างวะมี เอ เค เอ้ยพอแล้วฮันนี่
ผมขับได้ได้ละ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 
เมื่อวานยังเติมได้อยู่เลยไม่หรอ
เติมได้นี่ก็เติมได้บล็อกแดงใช้อะไรวะอันนี้ของตีวะได้ของตีไม่ต้องฟาร์มอย่าไปฟาร์มซอมบี้ว่ะแต่มีพวกหิงหาล่าสัตว์แม่งรอลืมเลยขำอะไรพี่
ฮะเอาเปล่าผมไม่เปลี่ยนชุดอยู่พี่ขำตัวเอง
แล้วเหรียญคอยหาจากไหนครับคนดูคนดูครับเหรียญคอยหาจากไหนครับคนดู
เฮ้ยเจ้าก็ออกเจ้าก็ออกไอสัตว์จะช้า
อะไรใครเอาไม่ได้เอามันเป็นไรเหรียญคอยเอายังไงอ่ะครับมันดูคอยสองอ่ะ
ถ้าเราแต่งตัวล่องหนอ่ะมันจะยิงเราโดนมั้ย
มันมีด้วยแหละเฮีย
มีมีแต่งตัวล่องหนได้
เดี๋ยวผมคราฟของก่อน
โอโซนเชิญละ
สลัมบัมเบย์พวกนี้เนี่ย
เป็นเจ้าของเซิร์ฟที่โง่ที่สุดที่เคยพบเคยเจอรู้เฮียอะไรสักอย่างบ้างถามแม่งจัง
อ่ะก็กูถามก็กูไม่รู้มึงเป็นพ่อกูในกล้องพบกูถามพ่อมึงไหมกูไม่ได้ถามพ่อมึงเนี่ยอันนี้ไม่ได้ใช้โอ้พี่พี่พี่มาเอาปืนผมได้แล้ว
เออมาเซ่
ผมก็อัพขอขอเอาอาวุธ tier สามก่อนแป๊บนึงอ๋อผม get แล้วผมเป็นแล้วผมเป็นแล้วผมเป็นแล้วครับคนดูผมเป็นแล้ว
เออไปทำก่อนไปทำก่อน
เอา tier สาม
อ่ากูว่าแล้วเกาะแม่งแบ่งเป็น tier tier เว้ยเติมเกาะแรกตันเท่าไหร่ก็คือตันหลอดเดียวถ้าเติมเกาะสองก็คือตันสอง
ไม่แต่มันจบไงมันมีมันมันเติมมาเนี่ยผมเติมมามันได้ของ tier พี่ตีเอาตังค์ให้ผมหน่อยดิพี่ผมจะเตียบูปินอะไอไมอะ
จะตังค์เท่าไหร่กูมีฮะ
เอามาห้าพันก็ได้ครับพี่เอ้ยหมื่นหนึ่งครับพี่หมื่นหนึ่ง
มีเจ็ดพัน
เอามามามาเจ็ดพันก็ได้กระเป๋า กระเป๋า
อยู่ไหนวะเนี่ย
ไอดีห้าโอ้เติมแม่งอีกพันหนึ่งแหละไหนๆก็จะหมดแล้วมาเดี๋ยวกูลั่นแม่งเลย
มันมึงอยากได้ tier สามขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันแรงมันเอาง่ายมันพี่ได้คิวอะ
เลขอะไรเลขอะไร